ทุกคนกวางมีอะไรจะบอก คือกวางน้ำหนักขึ้นนะคะ ที่น้ำหนักขึ้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะทุกคนก็คือก่อนหน้านี้คือกวางลดน้ำหนักได้ใช่ไหมก็ควบคุมมาเรื่อยๆมันมีช่วงหนึ่งที่หลุดไปไกลเลยอะช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงนี้ที่เขาฮิตกินชาไข่มุกกัน คือปกติอะกวางไม่ใช่สายกินของหวานขนาดนั้น คือกวางแบบกินของหวานที่เป็นของหวานอย่างอื่นอะแต่แบบเป็นพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยกวางจะไม่ค่อยกินใช่ป่ะก็คือได้รับอิทธิพลมาจากเพื่อนอีกนั่นแหละเพื่อนกินกันบ่อยมากแล้วเห็นแล้วมันก็อยากกินอะก็ซื้อกินตามอย่างเงี้ยแล้วมันก็ติดเลยทุกคนคือมันแบบอร่อยอะ <laughs> ใช่ไหมชานมไข่มุกอะใครๆก็ชอบกินแล้วคือกินอะไม่ได้กินแค่วันละแก้วบางวันก็เช้ากลางวันเย็นเลยอะคือแบบหลังมื้ออาหารอย่างเงี้ยก็มีอะมันก็เลยแบบตามสภาพนะคะน้ำหนักขึ้นคือกวางจำไม่ได้นะว่าน้ำหนักกวางขึ้นกี่โลแต่ว่ากวางถ่ายไว้อะน่าจะขึ้นประมาณ 5-6 โลเลยมั้งเยอะมากคือน้ำหนักที่ขึ้นนี่ก็ไม่ใช่ว่าขึ้นแบบ 2-3 เดือนขึ้นนะระยะเวลานานอยู่เหมือนกันกว่าจะขึ้นอะทำวิจัยทำงานเยอะใช่ไหมก็เริ่มกินดึกเหมือนกันคือช่วงนี้เขาฮิตลดน้ำหนักแบบ IF กันใช่ป่ะซึ่งกวางอะก็จะลองลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้ดูเพราะว่าเห็นเขาฮิตกันกวางเห็นรีวิวว่าช่วงนี้เขาทำ IF กันเยอะใช่ไหมเหมือนเขาทำกันแล้วเขาได้ผลเยอะนะคะกวางก็เลยอยากลองทำบ้างนะไหนๆก็น้ำหนักขึ้นแล้วก็อยากจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันว่าการทำ IF เนี่ยมันลดจริงๆไหมนะคะส่วนใหญ่ที่เขาทำกันใช่ไหมจะเป็นการกินอาหารในช่วง8ชั่วโมงแล้วก็อดอาหารในช่วงเวลา16ชั่วโมงก็จะเป็นสูตร8ต่อ16ใช่ไหมแล้วจริงๆอ่ะจากที่กวางได้ศึกษามาคือลดแบบ IF อ่ะมีหลายวิธีมากการลดน้ำหนักหรือว่าไม่ว่าการทำอะไรเราก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหมว่ามันเหมาะกับแบบไหนจะมีกิน8ลด16แล้วก็จะมีกิน5ลด19ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำ IF อะไม่แนะนำเลยนะคะให้กิน5ลด19ถามว่ากวางเคยทำแบบนี้ไหมกวางเคยทำแล้วกับการที่กินแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะมันทำได้ไม่นานนะทุกคนแล้วมันจะโหยแล้วมันก็จะกินหนักยิ่งกว่าเดิมอะคือการลดน้ำหนักมันต้องค่อยๆปรับให้ร่างกายมันชินใช่ไหมเราไม่ใช่สายลดน้ำหนักหรือสายออกกำลังกายหนักๆแล้วแบบไปทำหนักๆเลยอะร่างกายมันก็จะแบบไม่ไหวอะมันก็จะกลับมาโหยมันจะกินเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็จะมีแบบที่3นะคะจะเป็นการกินแบบงดกิน 1-2 วันแล้วก็กิน5วันแบบนี้น่าสนใจนะแต่ว่ากวางว่ากวางคงทำไม่ได้นะคะ <laughs> คือกวางไม่สามารถที่จะหยุดกินไปเลยวัน2วันได้นะคะอันนี้แบบที่4ก็จะมีแบบอดอาหาร24ชั่วโมงวิธีที่5ก็จะมีงดกินอาหารในช่วงของกลางวันนะคะช่วงเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยก็จะกินเป็นน้ำเปล่าไประหว่างวันหรือว่าน้ำที่ไม่มีแคลอรี่พวกกาแฟดำหรือว่าชาเขียวนะคะแล้วก็จะมากินในช่วงกลางคืนแทนอันนี้ก็เหมาะกับสายที่อยู่ดึกๆคนที่แบบทำงานดึกอยู่ดึกอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าแบบไม่ได้มีกิจกรรมเยอะหรืออาจจะแบบนอนอีกทีตื่นบ่ายตื่นเย็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่ก็ไม่เหมาะกับกวางอยู่ดีแล้วก็จะมีวิธี อดอาหาร1วันแล้วก็กินอาหารอีก1วันการที่เราจะลดน้ำหนักหรือว่าการที่เราจะทำตามสูตรอันนี้คือเราอะก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ตัวเองด้วยคือกวางเป็นคนที่ตื่นเช้ากวางต้องทำงานบ้านใช่ป่ะตอนนี้กวางกลับมาอยู่บ้านแล้วตื่นตั้งแต่7โมงแล้วก็อยู่ยาวถึงเย็นอะไรเงี้ยกวางก็จะเหมาะกับสูตรที่เป็น8:16 มากกว่าแล้วจากที่กวางอ่านนะคะเขามีเงื่อนไขอยู่3ข้อนะคะในการทำ IF ข้อ1นะคะต้องงดอาหารมื้อใหญ่1มื้อ1มื้อในแต่ละวันนะคะข้อ2ก็คือหลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อดึกนะคะข้อ3ก็คือกินอาหารได้ตามปกติในช่วงเวลา8ชั่วโมงนะคะอันนี้คือการลดน้ำหนักแบบ8:16นะคะซึ่งจะเป็นวิธีที่กวางจะทำนั่นแหละก็คือกวางจะกิน8ชั่วโมงอด16ชั่วโมงใช่ไหมคือเวลาเราไม่จำเป็นจะต้องทำแบบกวางเป๊ะก็ได้เอาแล้วแต่เราสะดวกนะคะก็คือเช่นถ้ากวางเริ่มกินตอน9โมงเช้าใช่ไหมกวางก็จะหยุดกินตอน5โมงเย็นหรือกวางเริ่มกินตอน11โมงเนี่ยกวางก็จะหยุดกินตอน1ทุ่มจากที่กวางอ่านมาเขาบอกว่าสามารถที่จะกินแบบอาหารแคลเยอะๆได้ปกติแต่กวางรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense อะการลดน้ำหนักอะถึงเราจำกัดเวลากินใช่ไหมมันก็เหมือนเรากินเช้ากลางวันเย็นก็เหมือนการจำกัดเวลากินแล้วใช่ปะคือถ้าเราไม่คุมเลยอะมันจะลดได้ยังไงอะกวางคิดว่ามันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่กวางก็เลยคิดว่ากวางก็จะคุมอาหารด้วยแล้วก็จะทำ IF ด้วยกวางคิดว่าน่าจะลดได้ดีกว่าการที่เราไม่ได้คุมอาหารอะแต่ว่าทำ IF อย่างเงี้ยเหมือนกวางก็เคยดูมานะที่สำหรับคนที่เหมือนไม่ได้คุมอาหารใช่ปะแบบกินปกติกินเยอะปกติแต่ว่ากินแบบ IF อะก็มีลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะแต่ว่ากวางไม่ค่อยสบายใจนะคะ <laughs> ในการที่จะลดน้ำหนักแล้วแบบไม่ได้คุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบกินเยอะกว่าเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือกวางจะลองทำ8:16ก่อนแล้วกวางก็จะลดมาประมาณ2สัปดาห์นะคะกวางก็จะลดมา1ชั่วโมงกวางจะเริ่มลดตั้งแต่วันที่1ของเดือนนะคะถึงวันที่15กวางก็จะเปลี่ยนกวางก็จะลดจาก8:16ก็จะเป็น7:17นะคะแล้วกวางก็จะลดไปเรื่อยให้เหลือ5:19ชั่วโมงระยะเวลาเป็น2เดือนใช่ไหมจาก8ไป7จาก7ไป6จาก6เหลือ5งงไหม8นี่คือระยะเวลาในการกินนะคะก็จะเป็น2เดือนพอดีนะคะประมาณนั้นคือการลดน้ำหนักอะเราไม่สามารถที่จะแบบจาก8มา5ได้เลยนะคะทุกคนเราต้องแบบค่อยๆลดค่อยๆขยับค่อยๆขยับเวลานะคะให้ร่างกายมันค่อยๆชินนะคะถ้าเราแบบทำแบบนั้นเลยอะมันจะต้องแบบไม่ไหวอะอยู่ดีก็อะไรเนี่ยจากกินเยอะๆลดมาเหลือนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆลดระยะเวลานะคะร่างกายก็จะค่อยๆชินค่อยๆปรับแล้วก็หลังจากนี้กวางก็อาจจะถ่ายมื้อเวลาการกินให้ดูนิดหน่อยนะคะเวลาที่กวางจะเปลี่ยนชั่วโมงใช่ไหมกวางก็อาจจะถ่ายให้ดูนะคะซึ่งกวางคิดว่าคลิปนี้อาจจะใช้ระยะเวลายาวนานในการถ่ายมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะทุกคนสู้ๆลดน้ำหนักไปด้วยกันค่ะ ไปเริ่มทุกคนคือกวางลืมบอกนะคะว่ากวางเริ่มลดวันที่1นะคะ1พฤศจิกายนนะคะมื้อแรกกับวันนี้นะคะนี่นะคะจะเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ กับนมดีน่านะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ สูตรน้ำตาลน้อย กวางแนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบกินพวกนมวัวเหมือนกวางค่ะ คือกวางเป็นคนที่กินนมวัวแล้วกวางท้องผูกนะคะ กวางก็เลยต้องกินพวกเป็นนมที่เป็นจากธัญพืช หรือนมที่เป็นจากนมถั่วเหลืองเงี้ยแทนนะคะ น้ำตาลแค่7 กรัมเองนะคะกวางจะกินแบบเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่เคยดูคลิปการลดน้ำหนักของกวาง ก่อนหน้านี้ที่กวางแบบไม่ได้ใช้สูตรอะไรแค่ควบคุมอาหารกับออกกำลังกายใช่ปะกวางก็จะกินแบบเนี้ยมื้อเช้าของกวางก็จะกินขนมปังกับนมประมาณนี้แหละที่กวางกินตอนเช้า เพราะว่าช่วงเช้าอะค่ะเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมเยอะนะคะ แต่ว่าจะไปหนักช่วงเย็นมากกว่าอาจจะต้องทำงานบ้านหรือต้องดูแลแม่อย่างเงี้ยตอนเช้าก็เลยไม่ค่อยกินเยอะนะคะ ใครไม่ชอบกินนมวัวกวางก็แนะนำอันนี้นะคะ จะเหมือนแบบกินน้ำข้าวอะหอมข้าวมากไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะทุกคนกลางวันกวางกินเป็นตำไข่เค็มนะคะ แล้วก็มีไก่ปิ้งแล้วก็ข้าวเหนียวนี่กวางซื้อมากินกับแม่นะคะ แล้วก็กินน้ำนะคะ ระหว่างวันให้จิบตลอดทั้งวันนะคะ ประมาณ2ขวดใหญ่นะคะ ต่อ1วัน มื้อเย็นนะคะ เป็นสลัดกับไข่ต้มนะคะ ใส่น้ำสลัดแค่นิดเดียวนะคะ เพราะมันเป็นแบบคลีนมันก็จะมีเพิ่มโปรตีนด้วยอันนี้นะคะ เป็นนมถั่วเหลืองออร์แกนิกนะคะ แต่กวางไม่ได้กินทั้งหมดนี้นะคะ กวางกินแค่แก้วเดียวนะ อันนี้ดีมากเลยตรงคือน้ำตาลมัน0 กรัมเลยอะโคตรดีนะคะ <laughs> คือไปซื้อมากินกันได้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่นะคะ เป็นไส้อั่วแบบไม่มีมันเลยนะคะ อาหารเย็นกวางก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็ครบรอบ2อาทิตย์แล้วนะคะ ที่กวางลดน้ำหนักนะคะ วันนี้นะคะวันที่14นะคะ น้ำหนักกวางลดไปประมาณ1โล แต่รูปร่างของกวางมันโอเคขึ้นทุกคน ก่อนนี้กวางมีหน้าท้อง แล้วตอนนี้หน้าท้องกวางยุบหายไปเลยขาดลดแค่โลเดียวนะทุกคน แล้วก็แบบต้นขาอะไรเงี้ยก็ดูแบบเล็กลง หน้าดูเรียวลงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าลดช้าไหมสำหรับกวางกวางว่ามันก็ลดช้าอยู่นะ ที่ลงช้าเพราะว่ากวางกลับมาบ้านใช่ไหมกวางไม่ได้ทำอาหารกินเอง คือพ่อทำให้เขาทำยังไงกวางก็กินอย่างนั้น ก็คือแบบไม่ค่อยได้ควบคุมอาหารแต่ไม่ได้กินจุกจิกอะไม่ได้ออกกำลังกายเลยใน2อาทิตย์เพราะว่ากวางต้องดูแลแม่ก็เหนื่อยแล้วอะดูแลเขาทุกอย่างเงี้ยทำงานบ้านอีกน้ำหนักก็เลยอาจจะลดช้า แต่กวางเชื่อว่าถ้าคุมอาหารแบบดีกว่านี้ แล้วก็แบบออกกำลังกายด้วยกวางว่าน่าจะลดได้เร็วกว่านี้นะคะกวางจะบอกก่อนว่าความรู้สึกของการทำ IF เนี่ยสำหรับกวางรู้สึกว่ามันทรมานนิดนึงนะคือเหมือนกับเราสามารถกินเวลาไหนก็ได้เราตื่นตอนไหนกินตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำ IF อะคือเราต้องกินเป็นเวลา ถ้าสมมติเราเริ่มกิน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องกินเวลานี้แบบไปตลอดอะจนกว่าเราจะเปลี่ยนช่วงเวลา ถ้าสมมติเรากินแบบกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยแบบบางวันเริ่ม9โมงเช้าบางวันเริ่ม11โมงบางวันเริ่มเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเวลาไหนก็ควรที่จะแบบเริ่มเวลานั้นก็คือบวกลบไม่เกิน1ชั่วโมงอะเพื่อที่จะแบบไม่ให้เป็นโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็คือเมื่อต้นคลิปใช่ไหม <laughs> ก็จะบอกว่ากวางไม่ได้บอกว่าคือหลัก IF แบบทางวิทยาศาสตร์อะกวางยังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมทางแบบทางการแพทย์แล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือตอนนี้กวางก็จะมาพูดให้ฟังก็คือ IF เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมกับระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันจะหลั่งออกมาเมื่อเราอะได้รับอาหารเข้าไป แล้วก็จะเก็บสะสมเป็นพลังงาน คือถ้าสมมติว่าเราอะกินอาหารเยอะกินจุกจิกทั้งวันใช่ไหมฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะหลั่งออกมาเยอะแล้วก็สะสมเป็นพลังงานแล้วก็เก็บมาเป็นส่วนเกินของเราอะก็คือส่วนพุงส่วนต้นขาอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมข้อดีของการทำ IF เนี่ยก็คือช่วยกำหนดระยะเวลาการกินใช่ไหมทำให้เราแบบไม่กินจุกจิกอะแล้วมันจะช่วยแบบเกี่ยวกับฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยคือมันไม่ต้องหลั่งมามากเกินไปทำให้ไม่ต้องมีการสะสมพลังงานมากเกินไปแล้วก็ไม่เกิดเป็นแบบไขมันส่วนเกินที่แบบสะสมตามพุงหรือต้นขาเพราะการทำ IF เนี่ยคือเราจะกินแค่ช่วงเวลาที่กำหนดแล้วเราก็ไม่กินจุกจิกอีกอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เหมือนแบบน้ำหนักตัวเราจะยิ่งลดได้เร็วขึ้นแล้วก็ระหว่างวันห้ามลืมกินน้ำกินเหมือนการลดน้ำหนักครั้งที่แล้วของกวางก็คือกวางกินประมาณ2ขวดใหญ่ต่อวันก็คือประมาณ3ลิตรการกินน้ำเยอะเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วยังช่วยเรื่องการเผาผลาญด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องลดความหิวระหว่างวันด้วยเจอกันใหม่นะคะอีก2อาทิตย์ข้างหน้านะคะไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 15 นะคะของการลดน้ำหนักวันนี้จะเป็นวันที่กวางจะต้องลดเวลาการกินลงใช่ป่ะ1ชั่วโมงเป็น7ชั่วโมงเริ่มตอน8โมงเช้าแล้วก็จะหยุดกินตอนประมาณบ่าย3นะคะก็จะเป็น7ชั่วโมงพอดีนะคะเราจะบอกว่ากวางแบบไม่ได้คุมอาหารแบบคลีนมากใช่ไหมแต่ว่ากวางก็ยังลดมันทอดหวานอยู่นะคะก็คือยังควบคุม3อย่างนี้อยู่แล้วก็มี cheat day 1วันใน1อาทิตย์นะคะเพราะว่าไม่อยากให้ร่างกายมันเหนื่อยเกินไปใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบมี cheat day 1วันคือวันพัก1วันก็ยังคุม8ชั่วโมงอยู่เหมือนอยากกินที่เราอยากกินมากขึ้นประมาณนั้นโอเคหลังจากนี้กวางก็จะมาอัปเดตน้ำหนักให้ดูกันเรื่อยๆนะคะว่าจะลดลงไหมในอาทิตย์ต่อๆไปนะคะก็ไปดูกัน มื้อเช้าสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเป็นคอนเฟกนะคะรสสตรอเบอรี่ อันนี้โอเคเลยนะคะคือน้ำตาลน้อยมากๆนี่นะคะน้ำตาล9กรัมแล้วก็ซองนี้นะคะกินได้ นี่นะคะประมาณ2วันนะคะเราจะใส่นี้เข้าไปก่อน ที่มันจะมีแบบสะดวกที่แบบกินได้หลายวันจะมีแบบของ Diamond Grains อันนั้นอ่ะก็โอเคนะคะอันนั้นคือจะกินได้หลายวันแต่คือกวางหาไม่เจอนะไม่รู้ว่ามันหมดหรือว่าอะไรแต่กวางหาไม่เจอแล้วก็เป็นนมของเมจินะคะเป็นนมที่ปราศจากแลคโตสนะคะเหมาะสำหรับคนที่กินนมแล้วท้องอืดท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะกวางใส่ไปประมาณครึ่งขวดนะคะนมวันนี้ก็ดีนะคะตรงที่น้ำตาลน้อยนะคะแล้วก็โปรตีนก็ค่อนข้างสูงเลยนี่นะดูน้ำตาลน้อยมากโอเคค่ะสำหรับมื้อเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้โหหน้าสดมากค่ะทุกคนตอนนี้กวางอยู่กรุงเทพแล้วนะคะคือกวางก็จะมีเวลาออกกำลังกายแล้วนะกวางก็จะบอกว่ากวางเริ่มออกกำลังกายแล้วก็คือลดน้ำหนักมาแบบ20วันยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยซึ่งออกกำลังกายของกวางนี่กวางจะให้ดู นี่นะคะเป็นฮูลาฮูปแบบสปริงนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ออนไลน์ทั่วไปมีขายนะคะ ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็เล่นยากมากกวางจะบอกว่ากวางยังเล่นไม่เป็นเลย คือกวางเพิ่งได้มา ประมาณวันที่ 18 มั้ง แล้วกวางก็ยังเล่นไม่เป็นคือตอนนี้กวางฝึกเล่นอยู่ เพราะว่ามันเล่นยากกว่าแบบฮูลาฮูปปกติอะทุกคน มันต้องใช้แรงเยอะมาก แล้วแบบกวางยังจับจุดในการเล่นไม่ได้ คือตอนนี้กวางก็ยังฝึกเล่นอยู่ กวางเริ่มออกกำลังกายประมาณวันที่ 20 นะคะ ก็คือเล่นฮูลาฮูปนี่แหละ เหงื่อออกเยอะมาก เล่นได้แบบแป๊บเดียวก็ร่วงแป๊บเดียวก็ร่วงก็คือยังฝึกอยู่ ตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่ นี่นะ เป็นฮูลาฮูปสปริง นี่เป็นอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะเอามายืดบริหารร่างกายได้ แล้วก็เหยียบแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงตึ๊งอย่างเงี้ย มันแบบบริหารได้หลายส่วนมากนะคะ นอกจากที่จะเอามาเป็นฮูลาฮูปก็คือดีมาก แบบเพราะว่ามันพกพาไปที่อื่นได้ใช่ปะมันก็สะดวก ไม่มีคิ้วเลยนะคะ เพราะกวางยังเพิ่งตื่นแล้วกวางก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย กวางก็จะบอกแค่นี้แหละว่ากวางเริ่มออกกำลังกายแล้ว กวางเริ่มออกแต่วันที่ 20 นะคะ <laughs> ออกช้าไปหน่อย กวางอยู่บ้านแล้วกวางต้องดูแลแม่ใช่ไหมก็เลยแบบไม่ว่างที่จะออกกำลังกาย แต่ตอนนี้กวางมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยมีเวลาว่างออกกำลังกายนะคะ ก็จะแค่นี้แหละ เพราะว่ากวางเล่นไปแล้วนิดหน่อยนะคะ แล้วกวางจะไปอาบน้ำแล้ว ทุกคนคือกวางลืมบอกนะคะ ว่ากวางจะออกกำลังกายประมาณวันละครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ ในทุกวันก็มีพักบ้างเสาร์อาทิตย์นะคะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย กวางก็เล่นให้ดูแล้วนะคะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่ 30 แล้ว เห็นไหม 30 แล้ว ก็คือครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ที่กวางได้ทดลองทำ IF นะ กวางจะบอกว่าช่วง 2 อาทิตย์แรกอะที่กวางบอกไปว่าแบบมันไม่ไหว มันหิว มันโหย มันอยากกินใช่ปะแต่กวางจะบอกว่าช่วง 2 อาทิตย์หลังอะก็คือแบบชิลมาก เหมือนร่างกายเราอะชินแล้วกับการที่แบบเรากินเป็นเวลานะ กินเวลานี้ หยุดเวลานี้อะไรเงี้ย คือร่างกายอะเริ่มชินแล้ว แล้วกวางจะบอกว่าสัปดาห์นี้กวางจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดู เพราะว่าเป็นวันนั้นของเดือน <laughs> นั่นแหละ คือปกติส่วนตัวกวางถ้าเป็นแบบช่วงวันนั้นของเดือนใช่ปะจะน้ำหนักขึ้นประมาณโล2โลอย่างเงี้ย กวางก็เลยแบบไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดู เพราะมันแบบอาจจะไม่ใช่น้ำหนักที่แท้จริง อาจจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดูแล้ว อาจจะให้ดูตอนสุดท้ายเลยทีเดียว แต่กวางคิดว่าน้ำหนักกวางอาจจะไม่ได้ลงเยอะ เพราะว่ากวางออกกำลังกายด้วยใช่ไหม แบบบางทีไขมันอะไรเงี้ย ก็จะเปลี่ยนเป็นมวลกล้ามเนื้อ ยังไงกล้ามเนื้อมันก็หนักกว่าไขมันใช่ปะ ถ่ายรูปไว้เปรียบเทียบเหมือนกัน ก็คือเห็นได้ชัดมากว่ามันลีนขึ้น มันเห็นแบบเค้าโครงสัดส่วนรูปร่างมากขึ้น แล้วก็แบบดูมีเอว ขาดูเล็กลงอะไรเงี้ย หุ่นอะดูดีขึ้น ประมาณนี้แหละ กวางจะบอกว่าช่วง2อาทิตย์แรกคือมันจะรู้สึกว่าหนักมาก เพราะเราไม่เคยแบบกินอาหารแบบเป็นเวลาใช่ไหม แต่พอหลังจากนั้นเราจะเริ่มแบบชิลขึ้น ร่างกายเริ่มโอเคขึ้น แล้วกวางก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ ซึ่งเป็นวัน cheat day ของกวางเอง กวางอ่ะจะกำหนดให้มี cheat day ประมาณ1วันต่ออาทิตย์ใช่ไหม อันนี้ก็คงบอกไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะ ในอีกวันที่ 15 แล้วก็สรุปวันที่ 30 ของเดือนต่อไป ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าผลเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็สัปดาห์ที่ 3 ของการลองทำ IF ของกวางนะคะ คือกวางยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ทุกคนดูใช่ไหม เพราะว่ากวางหาที่ชั่งน้ำหนักไม่เจอทุกคน อาทิตย์นี้มันเริ่มเวลาใช่ไหมเหลือ 6 ชั่วโมงในการกินใช่ไหม ก็คือกวางเปลี่ยนเวลาจากกวางกินตอนประมาณ8ถึง9โมงเช้าถึงประมาณ5โมงเย็นใช่ไหม เริ่มแรกที่เป็น IF ประมาณช่วง8ชั่วโมงใช่ไหมกวางจะกินเช้าด้วย แต่พอมันเหลือ6ชั่วโมงกวางก็เลยกินแค่ช่วงเที่ยงถึงประมาณ6โมงเย็นประมาณนี้นะคะ แล้วคือที่กวางบอกไปแต่ต้นคลิปว่ากวางอยากที่จะแบบคุมอาหารด้วยใช่ไหมคือที่กวางบอกไปตอนต้นคลิปว่ากวางอยากคุมอาหาร แต่พอทำจริงๆมันทำไม่ได้ทุกคน ตอนที่กวางอยู่บ้านกวางก็ต้องดูแลแม่ใช่ปะเช้ากลางวันเย็นกวางแบบไม่ได้ทำอาหารเองเลยพ่อทำให้ตลอด กวางคือมีหน้าที่ดูแลแม่แล้วก็ทำงานบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะลดได้ช้ากว่าอย่างคลิปที่แล้วที่กวางรีวิวเรื่องการลดน้ำหนักไปใช่ไหมคืออันนั้นกวางทำอาหารกินเองเช้ากลางวันอาจจะไม่ได้ทำอาจจะแบบไปซื้อบ้างแต่ก็ทำกินเองบ้างคือส่วนใหญ่จะเป็นเช้ากับเย็นที่กวางจะทำกินเองใช่ไหมมันก็จะเหมือนจะแบบลดน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วพอมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมกวางก็แบบไม่ได้เอาอุปกรณ์ทำครัวอะไรมาเลย คือจะให้ซื้อใหม่ก็กระไรอยู่ใช่ไหมมันแพงมาฝึกงานแค่ไม่กี่เดือนกวางก็ไปแล้วอ่ะกวางก็เลยแบบไม่อยากเสียตังค์กับเรื่องนี้ก็เลยแบบเลือกที่จะซื้อกินแต่ก็คุมอาหารแบบเลือกเมนูที่ไม่อ้วนมากไม่ใช่ข้าวขาหมูอะไรเงี้ยอาจจะแบบเปลี่ยนจากข้าวขาหมูที่อยากกินเป็นข้าวมันไก่ไม่หนังตอนเย็นก็อาจจะกินเป็นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นหมี่หรือวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบลดปริมาณแคลลงมาได้ใช่ปะอันนี้เราก็เลือกกินได้เพราะว่าเราอะไม่สามารถทำกินเองได้เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อที่คิดว่าแบบแคลไม่เยอะเกินไปแล้วก็อาหารกลางวันกวางอะกวางไม่สามารถที่จะเลือกกินเองได้เพราะว่าที่ทำงานกวางอะเขาเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะก็คืออาหารกลางวันกวางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือที่ทำงานกวางเขาทำอาหารกลางวันให้กินฟรีทุกวันนะคะกวางก็เลยเลือกกินที่นั่นแหละเพราะว่าต้องรีบกลับมาทำงานต่อใช่ไหมก็เลยแบบไม่ได้อยากออกไปข้างนอกก็เลยกินที่นั่นก็อาจจะเลือกได้ไม่เยอะคือเราตักข้าวเองได้ไงแล้วก็แบบคุมปริมาณข้าวอาจจะตักแค่ทัพพีเดียวถ้าวันไหนแบบไม่หิวมากก็ครึ่งทัพพีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเย็นกวางก็จะกินอาหารที่แบบไม่ใช่ข้าวอ่ะกวางจะกินอาจจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็ยำอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นอะกวางจะแบบมีกินจุกจิกต่ออีกนิดหน่อยก็คือกวางจะกินแบบกล้วยปิ้งอย่างนี้หรืออาจจะกินเป็นผลไม้เพิ่มไปด้วยเพราะว่าเหมือนตอนเช้าอะเราไม่ได้กินอะไรใช่ไหมแล้วตอนกลางวันเราก็กินแค่ข้าวที่เขาทำให้แค่นั้นแล้วก็แบบทำงานทำงานทั้งวันแล้วก็ตอนเย็นมันก็แบบมันก็เหนื่อยๆใช่ไหมก็อาจจะแบบมีกินเพิ่มจากมื้ออาหารด้วยอาจจะเป็นแบบผลไม้เป็นผักเป็นนมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็แบบสามารถที่จะคุมได้นิดหน่อยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง10 นาทีนะคะแล้วกวางก็ไปหากับข้าวมากินแล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงานไม่ได้ฝึกงานนะคะก็ต้องหาอะไรกินเองนี่กวางจะให้ดูกับข้าวกลางวันของกวางนะคะความขี้เกียจอะกวางก็เดินแบบไปหน้าหอเนี่ยแล้วมันมีร้านส้มตำซึ่งกวางก็ชอบกินส้มตำอยู่แล้วไงนี่นะคะอาหารกลางวันกวางนี่เป็น ตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ซุปหน่อไม้ มีข้าวเหนียวด้วย จริงๆมีไข่ต้มในตู้เย็นด้วยเดี๋ยวจะเอามากิน ก็คือกวางจะบอกทุกคนว่าก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่น้ำหนักนะคะ จริงๆแล้วก็อยากให้โฟกัสที่รูปร่างมากกว่าแบบ คือกวางก็ไม่ได้วัดรูปร่างไว้หรอกว่าตอนแรกเอวเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่อาจจะแบบกางเกงตัวนี้ฉันเคยใส่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันใส่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย การลดน้ำหนักคือไม่ต้องเครียดมากนะคะ ถ้าเรายิ่งเครียดอ่ะ ก็จะยิ่งแบบทำให้ลดได้ยากอ่ะ เราจะคิดอยู่ตลอดว่าแบบเออฉันต้องลดน้ำหนัก ฉันต้องลดน้ำหนักมันเครียดเกินไปนะคะ ก็ให้ปล่อยบ้าง คือเราไม่จำเป็นต้องกินเป๊ะทุกวัน มีหลุดบ้าง แต่แล้วก็กลับมาออกกำลังกายอย่างเงี้ย ให้ทดแทนกันไป ไม่ต้องเครียดถึงขนาดที่แบบฉันต้องกินอย่างนี้ ฉันต้องกินอย่างนั้น ฉันต้องแบบลดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือมันเครียดเกินไปนะคะ แบบไม่ต้องตึงเกินนะคะ ชิลๆ เดี๋ยวมันก็จะลดลงไปเองนะคะ พอเถอะกวางหิวละ <laughs> กวางจะกินแล้วนะคะทุกคน กวางหิวมาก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 เนี่ยคือทุกคนกวางก็แบบไม่ได้กินน้อยเลยนะ นี่คือกวางก็กินเยอะนะ แต่คือกวางก็แบบเอาเลือกกินนิดนึงที่แบบไม่อ้วนมากอะไรแบบนี้ กวางเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆลดน้ำหนักไปด้วยกันค่ะ นี่ไงไข่ต้มที่กวางบอก นี่คือซื้อไข่ต้มมาหลายวันแล้ว แต่ก็กินไม่หมด <laughs> อ๋อ แล้วก็ทุกคนคะ กวางจะบอกว่า โห ทำไมอาทิตย์นี้กวางพูดเยอะจัง คือเราทำ IF แล้วใช่ไหม เราก็จำกัดเวลาการกินแล้วอะ เราไม่ควรแบบลดอาหารอีก แบบฉันต้องกินน้อยๆ ฉันต้องแบบกินนิดนึง เท่ากำมือนิดๆ อย่างนี้ คือไม่ต้องนะคะ กินปกติให้เราอิ่มนี่แหละ แบบลดมันทอดหวานอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ไม่ต้องแบบพอลดแล้วควบคุมแล้วคุมเวลาแล้ว คุมอาหารให้มันเหลือนิดเดียว ปริมาณอาหารให้มันเหลือนิดเดียวอีกเงี้ย มันจะเป็นลมเอานะคะทุกคน มันไม่ดีต่อสุขภาพค่ะจริงๆ กวางก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ อาทิตย์นี้พูดมากมากๆเลย เพราะว่าไม่มีคนพูดด้วยนะเหงา <laughs> คือเมย์กวางไม่อยู่นะคะ กวางก็เลยเหงา ก็เลยต้องมานั่งพูดคนเดียวนะ
อืม อร่อย
แซ่บ ไปแล้วค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวไอ้ต่อไปกวางก็จะมาอัปเดตอีกนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่นี่นะ 17 ธันวานะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายใช่ไหมที่กวางจะทดลองทำ IF แล้วจริงๆอ่ะคือสัปดาห์นี้จะต้องลดเวลาเหลือ 5 ชั่วโมง แต่ว่าเริ่มลดเวลามาตั้งแต่วันที่ 15 แล้ว แต่ว่าวันที่ 15 ก็คือลืมถ่าย แล้วกวางจะมาบอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนธันวาใช่ไหม ซึ่งช่วงท้ายเดือนอะจะเป็นช่วงเวลาของเทศกาลใช่ป่ะ การกินเลี้ยง การสังสรรค์ การปาร์ตี้ต่างๆ ซึ่งกวางมีเรื่องจะมาแจ้งก็คือกวางอาจจะลองทำ IF แค่ถึงวันที่ 25 นะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ 26 อะกวางมีแบบกินเลี้ยงกับที่ทำงาน กินเลี้ยงกับเพื่อน กับครอบครัว กับญาติๆ แล้วก็แบบมีเดินทางไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย อาจจะทำให้กวางแบบ control เวลาไม่ได้ แล้วก็แบบควบคุมการกินได้ไม่ดีอ่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะทำแค่ถึงวันที่ 25 นะคะ หลังจากนี้ก็คือกวางก็จะลดเวลาเหลือ 5 ชั่วโมงนั่นแหละ แล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ IF มา 1 เดือนกว่าๆแล้ว เดี๋ยวไปบอกผลลัพธ์กันเลยทีเดียวว่าที่สุดจะเป็นยังไง โอเค ไปรอดูกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ อ้าว Merry Christmas ค่ะทุกคน เย้ เห็นยังนี่นะคะ 25 ธันวาคมนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการทดลองทำ IF ของกวางนะคะแถวหอกวางเสียงรถพยาบาลเยอะมากนะคะ เพราะอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะ กวางก็ไม่อยากจะเมคเนาะว่าเอ้ยครบ1เดือนโดยที่กวางแบบคุมอาหารแบบจริงจังทั้งที่มันหลุดท้ายเดือนอะไรอย่างเงี้ย กวางก็เลยขอหยุดแค่ถึงวันที่ 25 นะคะ ซึ่งกวางจะมาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่กวางได้ทำทดลองมากับตัวเองนะคะ ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง คือกวางจะบอกก่อนเลยว่าการทำ IF เนี่ยเหมือนจะยากนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ยากเลย คือมันจะรู้สึกเหมือนลดน้ำหนักทั่วไปเลยค่ะ คือจะรู้สึกว่าโหยใช่ไหม จะรู้สึกว่าโหย รู้สึกแบบไม่ไหว เพราะว่าเราไม่เคยแบบอยู่ดีก็มาจำกัดเวลาการกินอะไรเงี้ย คือเราอยากกินตอนไหนก็กิน อยากกินของหวานก็กินอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอเรามาลดน้ำหนักมันก็จะต้องควบคุมหลายอย่างใช่ไหม ซึ่งมันจะยากแค่ช่วงประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แรก แต่กวางรู้สึกว่า2อาทิตย์แรกอะกวางรู้สึกว่ามันสำหรับกวางอะกวางยากมา2อาทิตย์แรก แต่พอหลังจากนั้น2อาทิตย์ต่อไปแล้วก็อาทิตย์ต่อไปอะกวางรู้สึกว่าอะเริ่มชิลแล้ว ถึงแม้จะลดเวลาก็แบบไม่รู้สึกแล้วว่าเนี่ยลดเวลานะ ควบคุมการกินนะ เหมือนร่างกายมันเริ่มชินมากขึ้น กวางอ่านวิธีการแบบ IF อะมาเยอะมากนะคะ แล้วกวางรู้สึกว่าส่วนใหญ่เขาก็แบบไม่ได้คุมอาหาร เหมือนอย่างคลิปกวางคลิปที่แล้วที่ลดน้ำหนักใช่ไหม คือตอนนั้นกวางจะคุมอาหารแบบจริงจังมาก ไม่จริงจังขนาดนั้นนะ แต่คือจริงจังกว่าที่ทดลองทำ IF อะ แต่น้ำหนักเขาลดกันใช่ไหม ทั้งที่เขาก็ไม่ได้คุมอาหารจริงจัง ตอนแรกอะต้นคลิปอะกวางก็คิดไว้แหละว่ากวางอะจะลองคุมอาหารแบบจริงจังเหมือนตอนที่ลดน้ำหนักครั้งที่แล้วด้วย แล้วก็ทำ IF ไปด้วย ซึ่งพอได้ลองทำจริงๆอะ เฮ้ยมันคุมไม่ได้อะทุกคน เพราะว่ากวางอะมีปัจจัยหลายอย่าง เราจะเห็นได้ว่าในคลิปนี้กวางเดินทางบ่อยมาก ซึ่งพอยิ่งเดินทางบ่อยอะ ยิ่งไม่สามารถที่จะทำอาหารกินเองได้ใช่ไหม เริ่มแต่แรกเลย ตั้งแต่อยู่บ้าน ความที่เรามาเรียนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็จะไม่ได้กลับบ้านบ่อย พ่อกวางเขาก็จะทำกับข้าวให้กิน เขาไม่ได้เห็นเราบ่อย เขาก็อยากแบบกินข้าวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องกินกับเขา ทำให้เราแบบอาจจะคุมได้นิดหน่อย คือเราก็บอกเขาว่าขอเป็นของที่ไม่ทอดได้ไหม ขอเป็นแบบแกงที่ไม่ใส่กะทิได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็สามารถแบบบอกเขาได้ มันก็เหมือนได้พิสูจน์ความเห็นขัดแย้งของกวางนะคะ ที่ว่าเอ้ยเราไม่ควบคุมอาหารแบบจริงจัง เรากินแบบอาหารทั่วไปอย่างเงี้ย มันลดน้ำหนักได้หรอ คำตอบก็คือลดได้นะคะทุกคน ลดได้ แล้วกวางลดไปถึงที่ตอนกวางอยู่บ้านใช่ไหม กวางลดแล้ว1โล แล้วมาอยู่เนี่ยกวางลดได้อีก2โลนะคะทุกคน เฉลี่ยเลยก็คือทุกการเปลี่ยนเวลาการกินนะคะ จะลดไป1กิโลนะคะ กวางรู้สึกว่ามันลดช้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คุมอาหารแบบจริงจังนะคะ คำแนะนำหรือว่าข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพูดเข้าไปในคลิปหลายๆตอนแล้วก็ย้อนกลับไปดูเอาเองแล้วกัน <laughs> ก็คือจะไม่ได้พูดสรุปให้อีกนะคะ ก็จะพูดถึงความรู้สึกแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ใช่ไหมน้ำหนักอาจจะดูว่าลดไม่เยอะใช่ไหม แต่ว่ารูปร่างนะคะ เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เปลี่ยนยังไง คือกวางจะบอกว่ากวางไม่ได้ตั้งใจที่จะวัดรูปร่างนะคะ เมื่อต้นเดือนใช่ไหม กวางเอากางเกงไปเปลี่ยนแบบสายยางที่เอวอะแล้วเขาก็วัดเอวก่อน ตอนนั้นอะเอว27นะคะ แล้วล่าสุดเลยเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยกวางไปซื้อกางเกงมาใหม่กวางก็ไปบอกร้านว่าเอวประมาณ27 28พอเอากลับมาลองจริงๆอะใส่ไม่ได้ทุกคนคือหลวมแบบหลวมมากๆทั้งเอวทั้งสะโพกก็เลยไปเปลี่ยนสรุปก็คือเอวเหลือ25นะคะจากการที่วัดทั้งที่กวางอะไม่ได้ตั้งใจวัดเลยนะคะทุกคนกวางไม่มีรูปให้ดูด้วยเพราะว่ากวางไม่ได้ตั้งใจจะวัดจริงๆแต่คือเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะจากกางเกงไซส์ M ลดมาเหลือไซส์ S ได้เลยทุกคนระยะเวลาแค่เกือบ2เดือนนะคะอีกไม่กี่วันก็จะ2เดือนละน้ำหนักนะคะกวางจะบอกว่ากวางไม่ได้ใช้ตาชั่งเดิมนะคะเพราะว่าตาชั่งเดิมของกวางอะอยู่ที่บ้านที่สุโขทัยนู่นนะคะซึ่งกวางอะบอกให้พ่อกวางส่งมาแล้วแต่พ่อกวางไม่ยอมส่งมาค่ะดื้อมากนะคะคือบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วปีใหม่ก็กลับไปเอาเองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็ได้ <laughs> เราก็เลยต้องหาเครื่องชั่งน้ำหนักแถวนี้นะคะแล้วที่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหาเครื่องชั่งน้ำหนักยากมากคือจริงๆอะเครื่องชั่งน้ำหนักเดิมก็จะดีนะคะเพื่อแบบลดความคลาดเคลื่อนใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยกวางก็ลองให้เพื่อนขึ้นไปชั่งดูแล้วซึ่งน้ำหนักก็คืออะตรงกวางก็เลยคิดว่าก็น่าจะตรงเหมือนกันอะไรเงี้ยพอชั่งแล้วก็อ๋อน้ำหนักลดนี่ก็ดีใจกันไปนะคะโอเคหลังจากนี้นะคะก็คิดว่ากวางจะลองทำ IF ต่อไปแต่ว่ากวางจะเพิ่มเวลาแล้วกวางรู้สึกว่ากวางลดมา5ชั่วโมงใช่ไหมกวางกินไม่ทันนะคะอาจจะเพิ่มเวลาขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นแบบ8ชั่วโมงอะไรแบบนี้เหมือนเราค่อยๆเพิ่มเหมือนเดิมนะคะเราค่อยๆลดเราก็ต้องค่อยๆเพิ่มนะเราไม่สามารถที่จะแบบเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มอะไรกระโดดกระโดดขึ้นไปเร็วๆอย่างเงี้ยร่างกายเราจะรับไม่ไหวนะคะอย่างที่กวางเน้นไปนะกวางน่าจะพูดไปหลายคลิปแล้วว่ามันต้องมีวันพักบ้างนะคะทุกคนไม่ใช่แบบตึงไปทั้งอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยร่างกายเราก็จะไม่ไหวนะครั้งนี้ถึงกวางจะแบบคุมอาหารได้ไม่ดีใช่ไหมอาจจะคุมได้แค่แบบมื้อเดียวต่อวันอะแต่กวางไม่กินของหวานเลยนะคะกวางแบบไม่ได้กินชานมไข่มุกไม่ได้กินแบบน้ำหวานน้ำปั่นอะไรไม่ได้กินเลยกวางรู้สึกว่าพวกของหวานอะปริมาณแคลอรี่อะมันเยอะกว่าพวกอาหารหลักอีกนะกวางก็เลยแบบอันเนี้ยตัดได้ก็ตัดเพราะไม่ได้กินนานๆแล้วมันก็ไม่ได้อยากกินไปเองประมาณนี้แหละกวางก็จะมาเล่าประมาณนี้กวางอาจจะแบบบอกหลักการหรืออะไรแบบที่ไม่เคลียร์หรือว่าไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ search ดูใน Google ได้นะคะกวางก็อาจจะแบบแปะข้อมูลลงไปในคลิปเรื่อยๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่อยากจะลดน้ำหนักคือการลดน้ำหนักอะไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัวนะคะอยากให้เริ่มลดน้ำหนักจากความชอบของตัวเองและสไตล์ของตัวเองลดตามความเชื่อของตัวเองก็ได้นะ <laughs> อย่างกวางที่กวางเชื่อว่าการกินอาหารที่แบบคลีนหน่อยอย่างเงี้ยลดน้ำหนักได้ดีแต่ขอกวางได้มาลองแบบเนี้ยซึ่งแบบเอ้ยมันคล้ายกับทฤษฎีของกวางเอ้ยมันก็ลดได้เหมือนกันเห็นไหมการลดน้ำหนักมันไม่มีถูกผิดนะคะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราเลยกวางจะบอกอีกอย่างนึงก็คือข้อดีของการลดน้ำหนักแบบ IF ใช่ไหมคือจำกัดเวลาการกินแล้วเราสามารถที่จะกินอาหารอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าแบบกินของมันทั้งวันอะไรอย่างงี้ของทอดทั้งวันอะไรอย่างงี้นะแต่ก็ต้องคุมนิดนึงอะสักมื้อนึงก็ได้อย่างเงี้ยกวางรู้สึกว่ามันชิลมากเลยนะการลดน้ำหนักแบบเนี้ยเหมือนเราสามารถที่จะแบบทำได้ทุกวันเลยอะอย่างน้อยเราก็ได้กินอะไรที่แบบเราอยากกินสักมื้อนึงประมาณเนี้ยค่ะกวางโอเคกับการลดน้ำหนักแบบนี้เหมือนกันอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือกวางคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกคนนะคะเพราะว่ามันแค่จำกัดเวลาเองอะมันน่าจะแบบทำได้ทุกคนใช่ไหมส่วนอาหารอะก็เห็นแบบกวางใช่ไหมมันค่อนข้างชิลแล้วน้ำหนักก็ลดด้วยถึงแม้จะลดช้าแต่ก็ถือว่าลดรู้สึกไม่หนักเกินไปด้วยก็โอเคนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆในการลดน้ำหนักนะคะกวางคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วกวางก็จะขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสู้ๆ ไม่รู้เรื่องแน่ๆเลย <laughs> คือเรื่องสาระนี่คือพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็คือก็จะเข้าใจแหละใช่ไหมทุกคนทุกคนต้องเข้าใจใช่ไหมเข้าใจเนาะ